รอก็ได้
ผม
รอ
3 2 1เข้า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 
ไอ้แมวเขาไปเรียกข้างในเรียกคาตรงเลย
แลนแล้วแลนแล้วแลนแล้วเดิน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 
เขากระตุกนะพี่ตาย
แล้วเดิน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 ก่อนเดินก่อนถึงตรงให้ได้ถึงตรงให้ได้เดินมาเดินมาเดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมา
พี่ตายนะ
ตายนะพี่วิปนตายหนึ่ง
ไอ้เจ็บแล้วตายเพื่อน
เดิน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 มาเดินมาเดินมา
ไว้เดินไว้ตรงนี้
แมวกูตายนะ
เดินมาเดินมาดิ
กูเราเห็นแล้ว
อันตรงหลักมันได้
ตรงนี้ ได้เพื่อนตรงนี้ได้สายบนได้
เดินมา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 
บนได้
การตาย
จะถึงหินแล้วจะถึงหินแล้ว
แลนอยู่แลนอยู่เดินมาเดินมา
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
นะเราเรียกได้เราเรียก
มันแกนมันแกนแกน
แมวไม่ปั๊มเลือดอะแมว
เดินมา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 
ถึงหินแล้วถึงหินแล้วเร็วไหนถึงหินแล้วไหนเราถึงหินแล้ว
เดินมาเดินมาอ่ะตรงลาขวาเอาขวามาเอาขวามาเอาขวามาตรงลาขวามาตรงลาขวามาตรงลาขวามาดิตรงลากอะ
เสียมาตาย
สองคนเนี่ย
ตีหินไหมตีหินไหมตีหินไหมตีหินอยู่ไหม
วัวตายวัวตาย
กูตีหินอยู่กูตีหินอยู่
ตีหินไหมผมแรงหินอยู่ตีหินไหมตีหินไหม
แมงน้ำเบรกแมงน้ำเบรกด้วยแมงน้ำเบรกด้วย
ผมแรงหินอยู่ตีหินไหม
หน้าวางก็ได้เพื่อน
พี่ดำไอ้
เขาเต็ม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 
ลงหลักถอยลงมาหน่อยฝุ่นขึ้นต่อยมองขึ้นต่อยคนละหมัดลงหลักถอยลงมาลงหลักเดินลงมาพี่ดำเดินพี่
เดินแล้ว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 
ชักแรงล่างแล้ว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 หลอดหน่อย
สวยสวยสวยรออยู่รออยู่
พอไม่ถอยแล้วไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอย regroup ขึ้นมาลงล่าง regroup ขึ้นมา regroup มาดิเคลียร์ตัวหน้าก่อนค่อย
ตีบาทตีบาทตีบาท
เดินตามมา
บาดตายบาด
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือดเคลียร์ดงมาดงหลักถอยขึ้นมาดิถอยดิขายจะตายมึงถอยขึ้นมาดิเดินถอยขึ้นมาเดินถอยขึ้นมาเดินถอยเข้าไปในหินเดินถอยมาเดินค่อยเดินถอยเข้ามาเดินมา ขายอะตายนี่มึงเดินกันด้วยดิเดินลงมาเดินถอยมาหินเดินถอยลงมาเดินถอยลงมา ชักแรงต่ำไปแล้วหลอดไว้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  เคลียร์เตะก่อนพยายามที่เยอะเคลียร์เตะก่อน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 ถอยขึ้นหินมา
พี่ผมไล่บอลไม่ได้
เดินขึ้นหินมาเดินขึ้นหินชิดซ้ายบนมา ชิดซ้ายบนชิดซ้ายบนต่อยเตะก่อนเล็งเตะก่อนเล็งเตะก่อนมองเราไล่ดิมองเราไล่ดิมองเขาเฮ้ยเตะเราไล่ดิมองเขา
หัวโดดมันเข้าไม่ได้นะหัวโดด
ตัดแรงตัดแรงมาตัดแรงมาตัดแรงหน่อย
ตายตีหินหน่อย
ไม่
ตายตายตายตีหน่อยตาย
ตายตายตาย
เตะมันตาย
เก็บ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่ดีเยอะ safety หินขึ้นหน่อย safety หินขึ้นหน่อย
ขาวอ่ะกูเตะหน่อยขาวเตะหน่อยตาย
กลัวมันเข้าไม่ได้ด้วยกลัวมันเข้าไม่ได้ด้วย
ไหนออกมาไหนออกมา
ตายตายตาย
ตายตาย
ไอ้แมว
ตายตายตายตีหน่อย
เตะตัวก็ตายแล้ว
ไหนออกมาไหนออกมาไหนออกมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
damage ขึ้น
ตายเติมมากดธงมา
แกทำให้หมดแล้วนะ
มองเราพยายามเคลียร์เตะเขาก่อนเว้ยเล็งเตะอย่างเดียวเราเตะเราพยายามจับมองเขาให้ได้
ยังไงพี่
ฟังนะเว้ยเดี๋ยวมองเข้าไปถึงต่อยใต้ตีนคนละหมัดก่อนนะเว้ย3 2 1ไปเข้ารอแรงขึ้นก่อนนะค่อยต่อยนะ
ได้แล้วได้แล้ว
แรงแล้วแรงแล้วต่อยมาต่อยมาต่อยแดนก่อนต่อยแดน
บาตายบาตายบาตาย
ต่อยมันตายนะ
มันต่อยไม่ได้นะหลอด
3เคลียร์มาเคลียร์มา3 2 1เดิน ดิดตัวหน้าเยอะกดพาเซียเดินมาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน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 ไปกิวค่อยๆเดิน
ข้างหลังดีแล้ว
เดินดงมาเคลียร์เตะไอ้ดงหน่อยเคลียร์เตะตัดแลนไอ้ดงหน่อยค่อยๆเดินไม่ต้องรีบหน้าไม่ต้องรีบหน้าไม่ต้องรีบเดี๋ยวตายฟรีรอก่อนเคลียร์ดงมา เหยียบบนแลนมาเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาอีกเดินลงมา
เก็บเด็กเก็บเด็กในดงนี้เก็บเด็กในดงนี้
เก็บเด็กในดงหน่อย3 2เดินขวามา3 2เดินขวาเดิน
ผมไม่เดิน
ป่าไหนป่าไหนป่าไหนหลังเล็กอยู่เล็กอยู่เล็กอยู่
เลยไม่มีดอนไม่มีดันดอนเดินเลย เดินมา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 เดินหักเลยเดินหักหลังเดินกดพาราเซียเดินมากดพาราเซียเดินมาแลนดำๆอยู่เดินมา
หลังตามไม่
เตะเราวิ่งไปดินมองหน่อยเตะเราวิ่งไปดินมองหน่อยเตะเราวิ่งไปดินมองหน่อย มิกมึงไล่ไม่มีบากีอีซัด
คุมมิหลอดคุมไม่อยู่มิขึ้นมาหลอด
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตั้งบนตั้งบนตั้งบนตั้งเข้ามา
ตาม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 ตาย
ดินมองดินมองมึงดินมองมามึงจับดินมองรัวมึงจับดินมองรัวตีไปไหนตีไปไหนตีไปจับดินมองมาแตกแน่นอนจับดินมองมาแตกแน่นอนดินมองรัว ดินมองมาดินมองมาดินมองเยอะ
มองอยู่จะมองอยู่จะมองอยู่
เล็กอยู่
ดินมองมาดินมองมาดินมองมา อย่าให้มองเขาต่อยดิมึงดินมองมาดิดินมา
เตะตายเตะ
ตีมาก็แตกตีมา
จะมองหลังอยู่จะมองหลังให้อยู่จะมองหลังให้อยู่
แล้วอยู่ตีมาดินมองหน่อยดินมองหน่อยหมุนจอดินมองกันหน่อยดิ
เฮ้ยบาดมันนะบาดมันเห็นไหม
มึงดินมองหน่อยดินมองหน่อยได้อยู่ตีมา
เฮ้ยมันเติมไม่ได้เยอะ
บอลนับตีช้าชิบหายเลยเฮีย
ไม่อยู่นะเติมไม่ได้เยอะนะ
ตีเร็วกว่านี้ก็พอเทพแล้วพ่อ
โอ้โหของไม่ทำไอ้เฮียเอ้ยบอลนะ เอาหน่อย โอ้ยมันหมดมันจะหมดมันหมดรอบสองแล้วพรฮาไหนกูไปไหนเบิร์ด
ดาบแตก
หลอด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 ยื้อให้สุดนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแรงแรงกูปั๊มหมดแล้วเนี่ยกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ตีอยู่พ่อ
มันจะที่อยู่ข้างไหน
กระทงบินกระทงมา
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เขาแล้วเขาแล้ว
เขาเต็ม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 
ตรงหลังถอยมาตรงหลังถอยมาตรงหลังถอยมามองรอต่อย
แดนตาย
หลอดให้อยู่นะหลอดให้อยู่นะ
ตายแดนตายแดนตาย
ไอ้จับหัวโดดหัวโดดเขามีดีเลยแล้วด้วย
เฮ้ยเหมือนเขามาเคลียร์
หน้าวะขึ้นมาหน่อยขึ้นมาเขามาเคลียร์หน้าวะเฉยมองขึ้นมาต่อยคนละหมัดดิขึ้นมาต่อยคนละหมัดเขาเข้ามาเคลียร์หน้าวะขึ้นมาต่อยคนละหมัด
เล็กอยู่เล็กอยู่เล็กอยู่เอาใคร
ใหญ่วิ่งมาเอาวิเอาวิ
มันเรียก
เรียกเรียกเรียก
ถอยมาถอยมาถอยมาเรียกแล้วถอยมาเรียกแล้วถอยเข้าหินไม่เข้าหินเลย
โอ้ยเดี๋ยวไม่อยู่
เฮ้ยเขาเรียกในหิน
โอ้โหเรียกไอ้เหี้ยขายขำไม่เนี่ยตัด อะไรเนี่ยใครเฝ้าหินเนี่ยโอ้โห
หัวโดดเข้าไปอ่ะผมก็คิดว่า
เขาอยู่หลัง
ออกเว้ยมึงออกมาเล่นก็ต้องมีคนดูในหินดิ
ไม่แล้วมึงไม่ดูหินกันหรอ ไอ้สัส อะไรของพวกมึงเนี่ยไหลหินเลยไอ้เหี้ย
พี่ตายพี่ตาย
หินไม่ตาย
ตาย
หินไม่
ยังไงมึงเล่นอะไรกัน
ตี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 
เฮ้ยได้ได้ได้
เดินไปเดินไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
ตาย
เดินไปเดินรอกูเดินขึ้นไปก่อนเดินขึ้นไป
นะ
บาดติดแทบ
เดินขึ้นไป เดินมาเลยกับพันเซียเดินมาดิ
มันไม่มีเรียกมันไม่มีเรียกเจอ
เข้ามาเลยเดินมาหินเลยเดินมา
ตาย
ปูแลนเดินปูแลนเดิน
เตะ
ปูแลนเดินปูแลนเดินมาเดินมาเดินเดินกับพันเซียเดินดิ
ปูแลนะแล้ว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 เดินมาเดินมาปูแลนะแล้ว
หน่อยดิมองหลังหน่อยดิมองหลังเดินไปเดินไปหินเลย
ตายตายตาย
เรียกเลยเรียกเลย
ตรงไหนเพื่อน
ไหลหินไหลหินมาไหลหินเวท
ไอ้หัวเราะอีกแล้ว
พี่ก่อยแทบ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 
ไป
พี่ก่อยแทบมาพี่ก่อยแทบดิ้มมองแล้วดิ้มมองแล้วต่อยหน่อยตัวนั้นต่อยหน่อยดิ้แล้ว
ได้ไหมหน้าวัด
แล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไหน damage
พี่ก่อยระวังพี่ก่อยพี่ก่อยถอยมา
พี่ก่อยแทบพี่ก่อยแทบยาวเลยพี่ก่อยแทบเลยแทบเลยแทบเลยนายตีหินเป็นแอดเป็นแอดไอ้อาร์ตเป็นแอด
พี่มาตั้งตรง
ไหนพี่
เราตั้งกันที่เหลือตั้งกันมองเนี่ยดิดแล้วต่อยได้เลยลงมาต่อยลงมาต่อยมีตั้งที่เลย
ไหลไหลไหลพี่
พี่ก่อยแทบ
หน่อยมิกกี้หน่อยอีมิก
สวยแตกแตก
แตกแล้ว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 
ปั่นตายปั่นตาย
จอดสูง
เดี๋ยวกูขายทิ้ง
จอดสูงพี่
เข้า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 
เขาเต็มเขาเต็ม
ถอยมาหน่อยถอยลงมาหน่อยถอยลงมาหน่อยมันเคลียร์หน้าวะมันเคลียร์หน้าวะอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะมันเคลียร์แค่หน้าวะอย่าถอยเยอะเดินขึ้นมาต่อยหน่อยเดินขึ้นมาต่อยพี่ก่อยพี่ก่อยเก็บแถบก่อนพี่
ไหนใส่ไหนเคลียร์
เล็กป่าไหนอยู่เล็กป่าไหนอยู่
ขึ้นมาเดินขึ้นมาหน่อย
เคลียร์แถบไปหมดแล้วเดินล่างได้เลยเดินล่างได้เลยเพื่อนคนเติมอ่ะ
มิกทันเดอร์มิกทันเดอร์
เลยเดินล่างเลยเดินล่าง
จี้หน่อยจี้ทันเดอร์
เล็ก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 อยู่เล็กอยู่
อย่าออกอย่าออกอย่าออก
อย่าให้มันออกอย่าให้มันออก
มันเหลือเยอะมันเหลือเยอะอย่าออกนะมันเหลือเยอะ
มอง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 โอ้เข้ามาต่อยไหนเฉยระวัง
เยอะนะข้างนอก
มึงดูมึงไป
เข้าเข้าเข้า
เข้าเต็มเข้าเต็มเข้าเต็ม
ลงหลังถอยลงมาตั้งรอเลย
โอ้ยมันไม่ได้โดนดอนเลยนะน่ะ
มันเดินใส่เดินใส่ถอยลงมาถอยยาวถอยยาว regroup มาข้างบนนะ regroup มา regroup มา
ที่วิเวศมาที่
และไอ้
วิเวศมา
เวทรับเพื่อน
ถอยมาถอยเล่นมาถอยเล่นมาเว้ยให้อยู่ชักแรงให้อยู่ถอยไปถอยเล่นไปหมูวิ่งเข้าตัดแลนหน่อย
ไม่มีแลนแล้ว
แลนแลนตรงหลักหน่อยแลนตรงหลักหน่อยกูหลุดตรงหลักแลนหน่อยแลนหน่อยตรงหลักแลนหน่อย
ไอ้เหี้ยทำไมมันเดิน
ไม่มีแลนเลยเดินปืนเลยเนี่ย
เดินถอยขึ้นหินกองโจรถอยขึ้นหินเพื่อนถอยขึ้นหินเดินถอยขึ้นหินชิดซ้ายบน
มันเรียกหินมันเรียกหิน
มันเล็กหินมันเล็กหิน
โอ้
เฮ้ยแล้ว
เคลียร์มาไปเคลียร์มาไปเคลียร์มา
บาดตายบาดตาย
อะไรกันวะ
ปั่นแรงมาดิ
เล่นมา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  safety มาตัดแลนมาดีเยอะนี่มองเยอะ
ตายนะลูกตายนะ
ใครคุมหิน
ตัดอยู่ไฟเซฟตี้บ้าง
โอ้หัวเห็นไอ้แมว
ผมเห็นแล้วแต่ผมโดนนิดอ่ะ
ตายกูบอกกูตาย save อยู่ save อยู่ save
ตาย3 2 1ไปเข้าเคลียร์ใต้ตีนด้วยแลนแล้วแลนแล้วต่อยเคลียร์ใต้ตีนมาเคลียร์ใต้ตีนมาเคลียร์ใต้ตีนไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเคลียร์ใต้ตีนมาแล้วดันออกเดี๋ยวตัวหน้าตัวหน้าเอามงขึ้นตัวมาต่อยดิ3 2 1ดันออกมาดันออกเดินออกแลนอยู่เดินออกมาเดินออกเดินออกเดินออกจะเดินออกมา
โบน่าวาไปนะ
มันไม่ออกนะมันไม่ออกนะ
เว้นหน้าวาไว้เว้นหน้าวาไว้เว้นหน้าวาไว้
เวทอยู่เวท
มันไม่ออกนะมันไม่ออกนะมันไม่ออกนะ
จากหน้าวามาดิ
พร้อมนะพร้อมนะขึ้นบอลพร้อมมาหมดแล้วนะดันบัฟใหม่นะ3รอบนี้เดินแล้วนะ3 2 1ไปเข้า แล้วเดินมาเดิน3 2 1เดินมาดิตัวหน้าเตะตัวหน้าเดินมาค่อยๆเดินเดินมาเดินกบมาเตียเดินมาเพื่อนกบมาเตียเดินมาเก็บเตะไอ้ดงหน่อยเตะตัดแลนไอ้ดงวัวเห็นป่ะเตะตัวเล็กอะตัดแลนอยู่น่ะต่อยหน่อย เตะตัวเล็กตัดแลนอยู่ยังอยู่เตะยังอยู่ค่อยเดินไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดินมาค่อยๆเดินเดินหลังขวามา
เตะตายแล้วเตะตายแล้ว
เดินไปช้าๆนี่แหละไม่ต้องรีบเดินมาค่อยเดินมาเก็บเตะดงก่อนเคลียร์ดงมาก่อนข้างหน้าอย่ารีบเดินไปไหนไรสัตว์รอเพื่อนก่อนดิ ค่อยๆเคลียร์ดงหน่อยเคลียร์ดงหน่อยเยอะๆ3 2เดินมาเดินมาเดินมาค่อยเดินค่อยเดิน
แมวโดนต่อย
กบพันเซียมากบพันเซียมากบพันเซียเยอะๆหน่อยลุกในดงนะเดินมาหลังเดินก่อน3 2 1ดิข้ามมาหน่อยดิข้ามมาหน่อยดิข้ามมาหน่อยดิข้ามมาเดินสามเดินลงมาดิเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตาย
เลยเดิน
เล็กอยู่เล็กอยู่เล็กอยู่วิ
สามสองเลยมันหมดแล้วมันหมดแล้วเพื่อนมันหมดแล้วเพื่อนมันที่มากูโดนต่อย
เดินมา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 ผมแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่เดินมาดิข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมา
ดึงได้ดึงได้
เดินมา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 ผมแรงอยู่เดินมา
แมวดึงได้ไหม
เดินมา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 ขึ้นหินเลยขึ้นหินเลยขึ้นหินมาขึ้นหินมา
กดบัฟมากดบัฟมา
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วดึงสายบนนะดึง
ตรงเราอยู่สายดิตรงเราอยู่สายดิ
ทำไมตั้งใหม่ใจเย็นใจเย็นตั้งใหม่
เดินลงมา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 เดิน
มันจะดึงมันจะดึงมันจะดึง
เดินลงมาติดมองข้างเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร3 2เดินขึ้นมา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 สามเดินวิ่งเข้ามาอีกเลย ปั๊มเลยปั๊มเลยเดินเข้ามาในหินปั๊มเลยเดินเข้ามาเล่นในหินเดินเข้ามา
พิษมันอยู่กลาง
เดินเข้ามา
ตาย
เดินเข้ามา
พี่มันอยู่กลางเนี่ยพี่มันอยู่กลางเนี่ย
จับมองหน่อยจับมองหน่อยดิมองมา
ไอพีทมันอยู่ขวาเห็นป่ะพีทมันอยู่ขวา
แรงไม่อยู่แรงไม่อยู่ดิมองมันหน่อยดิมองหน่อยดิมองเยอะตรงหลังมันตั้งล่างดิมองหน่อย
ตีหินไม่ได้ตีหินไม่ได้
แรงไม่อยู่ทำไมจะตีไม่ได้วะ
ไม่ขึ้นเลย damage อะ
เติมไปเพื่อนเติมไป
โอ้ตีหน่อยมองตรงหลังอยู่ข้างล่างดิหน่อยดิมองล่างหน่อยเยอะตรงหลังตั้งล่างหน่อยเยอะ
ตัดให้อยู่ตัดให้อยู่
มันเล่นยากนะเยอะ
มองเข้าไปต่อยหน่อยมองเข้าไปต่อยหน่อย
ข้างในมีข้างในมันกันป่ะชั้นสามอ่ะ
พี่ตาย
หรือว่า
แมวเมื่อกี้มึงเรียกในหินดีกว่าเว้ยกลางหินได้ยิ่งดีเลยเว้ย
เออมึงไม่เรียกกลางหินมีโหไม่ออก
ก็ไออาร์มันตายก่อน
ของป๊อปโดนของป๊อปโดนติดแถบหน้าชั้นสองอ่ะ
มันดันออกมานิดนึง
ดันออกมาดันออกมาดันออกมาดันออก
มันดันออกหมดถอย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 ตามมาถอยตามมาถอยตามมา
มันดันออกหมดนะครับ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เขาดันออกมาแล้วถอยถอยเล็กถอยเล็กยาวถอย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 ยาว
มองหลังนะมองหลังนะ
ต่อยตัวสำคัญให้ได้มันดันออกมาเยอะพร้อมเรา
ไปต่อยมันไปต่อยมัน
พี่โอ๊ตไม่ต้องไปดิไปตายพี่ก็เดินใหม่
เขาดันออกมาเยอะถอยออกสอง
ต่อยแล้ว
ออกสอง
เล็กแล้วเล็กแล้ว
สองแรงให้เราออก
ต่อยได้ต่อย
ผมจะไปดูหินเฉยๆไง
แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดินมาแล้ว
ถอยรอ
เกือบแตก
เลยไม่งั้นเรามา
เกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก
ดันออกดันออก
thank you thank you
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วดันกลับแล้วกลับแล้วดัน
หินโล่งนะครับในหินโล่ง
มอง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 ให้
บ้าไอ้อาร์ต
ตาย
แล้วมึงไม่พูดไอ้ซัด
ก็บอกว่าตายอยู่หลังสุดเนี่ย
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
มึงได้ยินแต่ ไปรับบาตรหน่อยมองไปเดินรับบาตรหน่อยดิ
ดันมาแล้วดันมาแล้วนะดันมา
ออกมาแล้วออกมาแล้ว มันออก
ดัน
มาจอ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 
ดันออกมันจะ
วิ่งถอยมาเลยวิ่งถอยมาเลยเราไม่บากีถอยยาวๆเลยถอยมาเลยอย่าให้เขา อย่าไปตายเปียถอยมาถ้าไม่มีบาต
เดินมาเดินมาบาดอะบาดเดินไป
มาถึงไหนเนี่ย
มันจะตาย
เขากิ้งอยู่เขากิ้งโค้งอยู่เขากิ้งโค้งอยู่
ดักให้
สองหนึ่งเข้ามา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 
แรงขึ้นแรงขึ้น
แล้ว
ไปเล่นหิน
เดิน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 ไปเดินไปเดินไป
ไอ้นุ๊กมอง
ไม่ได้หินแล้วไม่ได้หิน
เดินไปเตะที่เหลือไอ้นุ๊กแลนไว้ที่เหลือดิ้นมองไป
เดินมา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 
ผมมาเดินไปเดินไป
หมดแล้ว
พี่หลอดดักให้อยู่เดี๋ยวเข้า
มันตายเยอะมันตายเยอะ
เดินมาเดินมา
เออไหลไปหินไหลไหลไหล
3 2 1เขาเต็ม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 
ขึ้นคุณละหมัดได้ขึ้นคุณละหมัดได้เพื่อนเนี่ย
ต่อยต่อยต่อยขึ้นต่อยต่อยขึ้นต่อย
เล็กอยู่ป่าไหนป่าไหนเล็กอยู่ป่าไหนเล็กอยู่
เสกหน้าเสก
เสกอุ๊บอุ๊บถอยมาถอยลงมาถอยลงมาเดินเดินถอยลงมา
กูโดนโดนตรงไหนโดนตรงไหน
ค่อยถอยลงมา
คูโบตาย
สวยถอยลงมาตั้ง regroup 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 regroup
วอลรับพี่หน่อย
มาเล่นมาเล่นมา
กูตาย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 
จับ
ถอยมาถอยไปถอยหินพี่ไปหินหน่อยพี่เอกไปหินหน่อยพี่เอกถอยมาถอยเล่นมากองโจรถอยเล่น
ไม่ต้องตายต้องตายต้องตาย
ถอยมาดิถอยมาถอยมาถอยเล่นมาพี่ดำหลอดไว้
หลอดอยู่หลอดอยู่หลอด
พี่ดำหลอดไว้พี่ดำหลอดบนไว้
เฮ้ยเรียกเรียกมันเรียกมันเรียกมันเรียก
มาเรียกมาเรียกมาเรียกเรามาเรียกเราเรียกเราเรียกเพื่อนเราเรียก
มาถอยขึ้นหินมาถอยขึ้นหินมาถอยขึ้นหินมาเดินขึ้นมาอีมิก
หลอดให้อยู่หลอดดักให้อยู่แมวเรียกแล้วตั้ง
วิ่งตายวิ่งตายวิ่งตาย
ได้เก็บแล้ว
เฮ้ยระวังไหล
เงียบเงียบเงียบตั้งสายบนไม่ต้องลงไม่ต้องลงสามมันเดินลงมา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 
ระวังโดนต่อยข้ามเลยเพื่อน
เดินลงมาเดินลงมาสิแล้วมึงไม่เดินไหลซักกูบอกให้เดินแล้วไม่เดินแล้วก็ตกแรงไอ้เหี้ย
สั่งเดินกันตั้งนานไม่เดินวะ
แมวไอ้บังเสื้อแตกบัง
เล่นตัวหน้าต่อยเล่นต่อยขึ้นต่อยคนหมัดที่ตัวหน้าไม่ต้องรีบออกเล่นไปที่ปีโอ้เอออุดที่ไปโอ้ซื้อมาแล้วนี่ไปที่ปีปีไปมองเคลียร์ดงมาเคลียร์มาเคลียร์ในดงเอาไว้เคลียร์ดงไป
ลงดีแล้วลงดีแล้วลงดีแล้ว
ตายเติมมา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 
โอ้ไม่เกียด
ปั๊มเลือดไปปั๊มเลยในดงก็ปั๊มเลือดกันดิเออที่ตัวหน้ามาที่ตัวหน้าเยอะที่ตัวหน้าเยอะถอยขึ้นหินมาถอยขึ้นหินมาเพื่อนถอยขึ้นหินมาเพื่อนถอยขึ้นหินมาเดินถอยขึ้นหินถอยขึ้นหิน
คูโวมันหลังสุดคูโวหลังสุด
ถอยขึ้นหินมาดิถอยขึ้นหินมาอัดสายบนอัดสายบนเซฟตี้หินคนหนึ่งอัดสายบนยืนสายบนอัดสายบนยืนอัดสายบนมาโดนต่อยคนแรกเลยเย็ดแม่สั่งเดินเมื่อกี้นี่เดินจับตกแรงตายหมดบื้อหมาย
พี่ฝุ่นเคลียร์ไหนหน่อยพี่ฝุ่นเคลียร์ไหนหน่อย
ดงมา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 
โบวุฒแต
ดงมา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 แกหินดิมองขึ้นหินเลยดิ
โบแตกอยู่โบแตกอยู่
จะที่ตัดไหลคนนึงดิจะที่ตัดไหลคนนึงจะที่ตัดไหลคนนึง
แตกอาวุธแตกอยู่อาวุธแตก
เก็บเก็บดิเก็บดิ
ตายแล้วตายแล้ว
เก็บได้เก็บได้นะ
ทำบอลในดงนะได้
มันมองเราเล็งเสกเขาเสกเราก็เล็งมองอย่าให้มองมันทำบอลแค่นั้นแหละ
ตายนะ
3 2 1ไปเข้า
น้อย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 
ต่อยมาต่อยมาต่อยมาต่อยก่อนต่อยก่อนข้างหน้าไม่ต้องรีบไหนมันจะรีบไปไหนรีบไปโดนต่อยอ่ะไม่ต้องไปตามแผน
มันคอ
3 2เดินลงมาเพื่อนเดินลงมา
มันเรียกหินมันเรียกหิน
อยู่ไหนวะ
มึงเดินมาเต้
ขัดอยู่ขัดอยู่มันไม่ได้เรียกมันไม่ได้เรียก
สวยสวย
มัน
เดินมา เลือดไหลตัดมึงนิดกันหน่อยเถอะเดินก็โดนตัวปีเกินเสกกูเยี่ยมก็เดินไปที่ไปยากยังไงวะเดินมา
ขัดอยู่
เดิน
รอแล้ว
เดินขึ้นไปอีกเดินมาปั๊มเลือดดิ
ไม่ได้แล้ว
เดินขึ้นมา
สเปลหน่อยสเปลหน่อย
สเปลหน่อยเว้ยไปสเปลหน่อยสเปลหน่อย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดินเดินอัดมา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 
ตีหินอยู่ตีหินอยู่
กูมาเลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วใจเย็นเบนแล้วเบนแล้ว
ไม่ขึ้นป๊อปไม่ขึ้นป๊อปไม่ขึ้นเบสหน่อยเบสหน่อย
ป๊อปตายป๊อปตาย
ตีไปเปิดคิดให้อยู่พี่
ตีอยู่พี่ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ตายไปแล้วตาย
เติมเติมเติมมันตายเยอะตายเยอะ
ไม่ค่อยเข้า damage ไม่ค่อยเข้า
ตายแล้วนะ
เฮ้ยมีไหมเนี่ยเสกเหลือไหมเสกยังเหลือชีวิตอยู่ไหม
มาเพื่อนมึงมา
ไปเข้าอัพแอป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 หน่อย
เร็วเร็วเร็วกูจี้กูจี้ให้อยู่กูจี้
แล้วแล้ว3 2เดินมาที่ตัวหน้าเยอะๆ3 2เดินเก็บเสกกระดงหน่อยเก็บเสกหน่อยกพลังเดินมาข้างหน้ารอเพื่อนก่อนเพื่อนข้างหน้ารอเพื่อนเดี๋ยวจะตกแลนเดินมาค่อยเดินเสกในดงยังมีโวอยู่เลยนิดนึง
โอ้โหไม่อยู่
ในดงต่อย
ไอ้ดงดิดแล้วเนี่ยเสกไอ้ดงเนี่ยดิดแล้ว
มันต่อยลึกมาก
ๆหน่อยนี่เยอะในดงอันนี้ก่อนเสก
ตัวหน้าดิดแล้วเนี่ยเสกไอ้ดงเนี่ย
แมวเรียกได้ไหมหรือว่าไง
ลงเดินลงมาเดินลงมาไม่ต้องรีบเรียกไม่ต้องรีบเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมานายค้ำหน้าหน่อยเสกมันลือดิดหน้าหน่อยเสกดิดหน้าเยอะหน่อย
เจอตายเจอตาย
2 1หน้าเดินหน้าเดินดิดเยอะหน้าเดินดิดเยอะเดินขึ้นมานายค้ำหน่อยนายวิ่งเข้าโบเลย
ป๊อปตาย
เกียร์แถบแล้วครับเดินหน่อยเดินหน่อย
หมดมันหมดเดินมามันเดินมาเพื่อนเดินมาเลยมันหมดเดินเดินมาเดินมาก่อนข้างหลัง
เสกเสกเสกขายเนี่ยต่อยดิ ดิดแล้วเนี่ย
เดินมาเพื่อน
เติมเยอะมันเติมเยอะเติมเยอะเติมเยอะ
ก่อนเดิน
เดิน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 
เดินเลยเดินขึ้นมาเพื่อนเดินขึ้นมาเดิน
ทำตายคาโดนอีกแล้ว
น่ะให้กูเดินมารับหมัดไอ้สัตว์แล้วก็ตายสั่งเลย
เดิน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 มาเดินมาเดินมา
แมวมึง
ไปหินเว้ยไปหินไปหินเราไปหินเราไปหิน
โอ้ยอยู่
ตายตายตาย
ได้ปะ
หน้าวาร์ปก็ได้ตรงไหนก็ได้
มันแตกเยอะมันแตกเยอะ
มันแตกเยอะมันแตกเยอะ
ไอ้หน้าวาว่างนะเว้ยหน้าวาว่างเลยเพื่อนอยู่เข้าในวัดหน่อยแล้วเราเรียกได้ปะ
มันหลอดหน้าวาร์ปมันหลอดหน้าวาร์ปอยู่
หัวอยู่ตรงไหน
มึงอยู่ไหนเนี่ยแมวพูดดิโดนออกมาดิโดนออกมาดิ
หัวโดนเข้ามาหัวโดนเข้ามาหัวโดนเข้ามา
ไหนตรงไหนมึงเรียกเพื่อนดิเรียกเพื่อนดิ
ขวาล่างขวาล่างหัวขวาล่างเร็วขวาล่างว่างเร็วเร็ว
กูจี้อยู่กูจี้วิเวทอยู่กูรออยู่กูรออยู่
แตกโดนรับมัดโดนมาโดนมาได้ได้ได้ฮะเจ็บเลย
ได้อยู่นะเว้ยยังยากได้อยู่นะเพื่อน
ใคร
ได้
เร็วมาเว้ย
ได้อยู่
เฮ้ยมันเหลือน้อยนะเร็ว
เหลือน้อยมากเลย
เหมือนอิดเรียวเอ็นดีเลยเนี่ยมาตอนนี้แหละมา
หัวอยู่ไหนหัวอยู่ไหน
จบมาหน้าหินแมวทันอยู่เวลามี
ว้าวเบาๆดิ
3 2 1ไปเข้า
อย่าให้มันเรียกได้แค่นั้นแหละ
3 2 1เดินมาเดินก่อนเดินเดินเพื่อนเดินเดินลงมาเลยเพื่อนเดินลงมา
ตาย
ข้างหลังเดิน
เล่นได้เล่นได้
อาร์ตที่ก่อนอาร์ต
บาดตายบาดตาย
มันดึงหินอยู่
สามเดินมาเดิน
มันดึงแล้วมันดึงแล้ว
เดินมาเพื่อนเดินก่อน
เดินมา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 
เดินใส่มาเลยมึงเดินมามึงเดินมาที่ตัวหน้าเยอะมึงเดินขึ้นหินเลยไม่ต้องสน
หาพี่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 
ตัวหน้าที่ข้ามไปมึงโถมมาเลยมึงโถมมาเลยมึงโถมมาเลยมึงเถิมเดินลงมาดิ
ผมไม่หิน
เดินลงมาเดินใส่มาเลยเดินลงมาเพื่อนเดินลงมา เดินลงมามาเดินลงมามึงบากีเดินยัดมาเลยเดินยัดมาเลยเดินยัดมา
ขึ้นมาดิหักขึ้นมาดิ
หักขึ้นมาเลยหักขึ้นมาเลยไม่เล่นดิหินเพื่อนเตะแล้วดิ้นมองก็เยอะเตะแล้วดิ้นมองก็เยอะดิ้นมองก็เยอะดิ้นมองมาแลนหินหน่อย
ตาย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 
ไปไปไป
แลนหินมาแลนหินมาแลนนี่อยู่แลนอยู่กูแลนแล้วกูแลนแล้วตีมา
ตีเข้าเยอะ
แดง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 
แลนนี่อยู่ตีมาดิ้นมองหน่อยดิ้นมองหน่อย
ตายตาย
ดิ้นมองหน่อยตีแลนนี่อยู่แลนนี่อยู่ดิ้นมองหน่อย
ตีอยู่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 
แลนนี่อยู่แลนนี่อยู่แลนอยู่บากีหน่อยบากีลูกหน่อยเอานะครับไอ้ฟิกสนเจิ้นสัตว์เลยเฮ้ย
ของปอก